ครับเผื่ออยากจะไปดูแซนด์วิชทอดไปอย่างนั้นนะครับเคยเห็นไหมไม่เคยเห็นเลยนะครับคุณนี่นะแต่คราวนี้มาแรงอยู่เช่นเดียวกันเป็นธุรกิจใหม่ๆนะครับสักครู่มาครับ
อืม อ่ะ
อืม
แซนด์วิชทอด
อืมครับมันจะทอดยังไงเออ
เคยได้กินแก่แซนด์วิชตอนเช้าเช้า
ครับ
ทอดแถวไหนอะ
เออครับนั่นสิคุณนะมันทอดยังไงนะครับแถวๆใกล้ๆบจสมทเนี่ยรัชดาซอยสี่ว่าอย่างนั้นเนี่ยนะโอ้
ตลาดซอยสี่เนี่ยนะ
เออตลาดซอยสี่ใกล้ๆนี่ครับจากคนที่ชอบทำอาหาร
โอ้โหไปไม่ไกลเลยค่ะ อ่า
แล้วก็ทำอาหารขายแล้วก็ชอบขนมปังเป็นที่สุดเลยในที่สุดแล้วคิดไอเดียลองผิดลองถูกดูนะครับมันลงตัวที่บอกว่าแซนด์วิชทอดไว้อย่างนั้นนะครับนี่จากคุณ
ค่ะ
Sermchai Kaewpradap หรือคุณเสริม
อืม
เจ้าของแซนด์วิชทอดเห็นไหมครับหน้าตาเป็นแบบนี้เองคุณนี่นะมันแปลกนะครับที่คนชอบกินแซนด์วิชปกติแล้วไม่เคยเห็นใช่ไหมครับเรากินเมตสดๆแม้กระทั่งคุณเสริมเองนะผมก็ชอบกินสดๆแต่คุณเนี่ยนะ
อ๋อ อืม
แต่คิดว่าเอ๊ะสดนี่มันคนก็ขายเยอะอยู่แล้วทำกินเยอะอยู่แล้ว
อืม
ผมจะหาไอเดียแปลกใหม่ดีกว่าลองทำมือทำเองปรากฏว่าทอดไปทอดมาอุ้มแต่น้ำมันคุณเอ้ยนะครับนี่ไม่ดีหรอกแล้วก็เอาสูตรใส่เข้าไปเอาให้คนโน้นคนนี้เขาก็บอกว่าพี่ทำดีๆมันก็อร่อยอยู่แล้วนี่ในที่สุดแล้วช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับไปเจอโรงงานขนมปังที่บอกว่าทำขนมปังอร่อยมากไปลองชิมดูนะครับก็เอามาทำปรากฏว่าขายดิบขายดีทำต่อเนื่องมาเจ็ดปีแล้วนี่คือส่วนผสมที่ออกมาทั้งหมดนี้ที่ตอนนี้คุณเสริมชัยนั้นทำนะแซนด์วิชทอดนี้ห้าหน้าด้วยกันก็คือว่าหน้า
เออ ลงตัว เออ ห้าไส้
ไส้ทูน่าแฮมกุ้งไส้กรอกปูอัดและก็เพิ่มอีกมาคือไก่หยองนะครับซึ่งวัตถุดิบในการทำมีประมาณสักสี่ห้าประเภทนี้เองง่ายๆนะคุณนี่นะ
อืม อืมใช่ค่ะโอ้คุณบอกว่าง่ายเหรอคุณทำได้เหรอ
ครับง่ายง่ายเข้าเอาคุณเสริมว่าง่าย
โอ้ คุณเสริมเขาต้องว่าง่าย เพราะว่าเขามีความชำนาญแต่ต้องบอกเลยว่าใครทอดไม่ดีเนี่ยนะ
เออครับ เออ
ไม่มีเทคนิคเพียงพอเนี่ยนะ
ทำไง
อมน้ำมัน
นั่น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 
มันอมน้ำมัน เขาบอกมาเทคนิคมันนิดนึงก็คือว่า
อื มครับ
เวลาทอดเนี่ยต้องใช้ไฟกลางแล้วก็
เออร้อนมากไม่ได้หรอ
ไม่ต้องพลิกไปพลิกมา
อ๋อ
ยิ่งพลิกไปพลิกมามากเท่าไหร่ ยิ่งอมน้ำมันมากเท่านั้นใช่ค่ะ
อมอีกนะ
เพราะฉะนั้นก็คือปล่อยให้ทอดด้านเดียวเนี่ยนะคะจนมันเหลืองก็เอาขึ้นได้แล้วนะคะ
อื ม
ซึ่งจริงๆแล้วดูเหมือนง่ายอย่างที่คุณสุวิทย์ว่านะคะ
อืม
แม้แต่ดิฉันเองก็คงจะทำไม่ได้เหมือนกัน และแถมเนี่ยเขาบอกว่าที่บอกง่ายเนี่ยก็เพราะว่าอะไร
ครับ
ไส้เนี่ยก็เป็นไส้ทั่วๆไปที่เขาขายกันนะคะอย่างที่คุณบอกเนี่ยก็คือว่าหยองไก่ก็ซื้อมาจากสำเร็จรูปทั่วๆไป
เออครับ อืมครับ
หรือแม้แต่ทูน่าแต่โอ้แต่มีทูน่าอยู่อย่างหนึ่งคุณสุวิทย์ทูน่าเนี่ยจะมีบางคนเนี่ยเขาบอกว่าไม่กินเพราะว่าเขาว่ามันคาว
เออ อืมครับ
แต่สำหรับคุณเสริมเนี่ยนะคะ สามารถเอาทูน่ามาทำไส้ แล้วก็ทำให้มันไม่คาวได้
โอ
เขาสัง้เกตจากอะไรเขาบอกว่าเอาไปให้คนที่ไม่ชอบกินทูน่าไส้ทูน่ากินเนี่ยเขาบอกเออมันไม่คาวดีกลายเป็นว่าจากไม่ชอบไส้ทูน่าก็เลยชอบขึ้นมาได้
ครับ
นี่ก็เป็นนะคะ จุดเด่นของแซนด์วิชทอดของ D-pines แซนด์วิชทอดของคุณเสริมนั่นเองนะคะ แล้วก็มีกุ้งสดกุ้งด้วยนะ กุ้งเนี่ยเขาไม่ใช้กุ้งสดนะ
อ๋อครับ
เขาใช้กุ้งสำเร็จเพราะอะไรรู้ไหม
อืมเพราะอะไรครับ
ถ้ากุ้งสดมันทอดปุ๊บน้ำกุ้งมันจะออกมา
อ๋อเห็นไหมเขาคิดเก่งนะ
เออ มันก็ง่ายๆแบบนี้นั่นเองอะนะคะใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอนาคตเนี่ยเขาอยากจะต่อยอดนะคะ เพิ่มไส้ให้เป็น สิบถึงยี่สิบไส้
อื
แต่ตอนนี้เอาแค่ห้าไส้ก่อนก็แล้วกันนะคะ
มครับ
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีแฮมมีกุ้ง แล้วก็มีปูอัดอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยรับสอนสูตรแซนด์วิชด้วยนะคะ มีคนเอามามาเรียนแล้วก็เอาไปขายทั้งที่ภาคใต้กับภาคอีสานนะคะ
อื ม
แล้วก็จะสอนให้เรียกได้ว่าไม่หวงวิชาเลย
โอ
เพียง้แค่คอร์สหนึ่ง
ครับ
ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เพียงแต่ว่าท่านจะต้องซื้อสูตรแป้งแล้วก็ครีมเนี่ยครีมนะคะ จากทางด้านของคุณเสริมเท่านั้นนะคะ ยกเว้นว่าไส้เนี่ยไปหาเอาเองแล้วก็คุณจะไปปรับนะคะ
อืมครับ เออ
คุณจะไปพัฒนาเป็นไส้อะไรยังไงเนี่ยนะคะ สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองเลย เรียนวันนี้พรุ่งนี้ไปขายได้เลย
อื
อุปสรรคมีอย่างเดียวคือฝนค่ะ
มครับ
ฝนตกขายไม่ค่อยจะดีเท่านั้นเองนะคะ
เอออ้าวครับทอดไม่ได้นะอืมครับ
ค่ะ
แซนด์วิชทอด D-pines แซนด์วิชทอดครับจุดเด่นของเราคือกรอบนอกนุ่มในไม่อมน้ำมันครับทั้งหมดของเรามี ห้าถึงหก ไส้ครับทูน่าแฮมกุ้งไก่หยองปูอัดแล้วก็ไส้กรอกครับความประสบความสำเร็จจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวเราครับ เราไม่ท้อเรามุ่งมั่นเราตั้งใจทำนะครับแล้วสิ่งที่เราตั้งใจทำแล้วทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ถ้าเราไม่ตั้งใจทำเราท้อกับมันท้อได้แต่อย่าถอยครับเพราะเราสามารถเริ่มนับหนึ่งใหม่ได้ทุกครั้งคนไหนสนใจนะครับจะเอาเป็นอาชีพสามารถติดต่อเราได้เป็นอาชีพหลักหรือเป็นอาชีพเสริมก็ได้ครับงานอีเวนต์หรืองานออกงานต่างๆงานเลี้ยงรุ่นหรือเลี้ยงอะไรแล้วแต่สามารถติดต่อเราได้นะครับ
ชอบมากเลยคุณเสริมนะครับท้อได้แต่อย่าถอยนะครับนี่คนเรามีชีวิตแล้วต้องสู้ต่อไปนะครับนี่อมไม่ดีอมน้ำมันก็ไม่ดี
อืม ค่ะ
อมอมเพื่อนก็ไม่ดีอมเงินก็ไม่ดีคุณพรพัฒน์นะครับอมพระก็ยิ่งไม่ดีอมพัดมาพูดก็ยิ่งไม่เชื่อนะครับแล้วก็อมเปรี้ยวอมหวานนี่ดีนะครับแต่สุดท้าย
อมพระล่ะ อ้าวเหรอ อือหือ คนละแบบกัน อ่า
อมแม้แต่บาทเดียวยังเอาไปไม่ได้นะบอกให้
แต่คุณก็ต้องอมไหม
ครับอมแต่เอาไปไม่ได้เห็นไหมครับไม่ดีนะนะครับ
เออ อมกันทุกคนแต่เอาไปไม่ได้ ค่ะ